เราพามาชมบรรยากาศริมหน้าหาดหน้ารีสอร์ทของเราแบบนี้นะคะ รีสอร์ทเราจะเป็นมะลิรีสอร์ทหาดสวยสมที่เป็น the best the beach in Thailand นะคะ the best in the island นะคะ Thailand of the world นะคะ คือ the best of the world นะคะ นี่เห็นไหมคะ เราก็จะมาเขาจะไม่มีท่าเรือนะคะ เราต้องมาแบบอย่างนี้แล้วก็ต่อมาแบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นมารีรีสอร์ทบรรยากาศนะคะ สวยงามมากค่ะ เพื่อนๆแนะนำเลยนะคะ เป็นthe best island of the world นะคะ2 ปีซ้อนนี่ นี่จะเรือหางยาวเพิ่งมาส่งลูกค้านะคะ นี่ สวยมากหาดค่ะหาดสวยมากๆค่ะ มาตามรอยเราได้เลยนะคะ นี่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เรานะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย